สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีประกอบ rack ที่ตั้งจักรยานครับ rack นี้สามารถวางได้2ทางนะครับ ขั้นตอนแรกเราตัด cable tie ออกให้หมดเลย นี่ครับ
นี่ ไม่ได้เอาไปฟาดหัวใครนะพี่
ครับผมใช่ครับ
อืม
นี่ครับ
ถือว่าแจ๋ว
เสร็จแล้วเราเอามาเสียบตรงนี้ แต่อย่าลืมไขน็อตออกก่อนน็อตตัวล็อกมัน
ไขน็อตออกก่อนนะตัวล็อกนี่
นี่ครับผม
นี่แล้ว
ไขออกเลย
ปึ๊บ stop action
โอเค นี่ครับไขออกมาแล้ว2 ตัวเล็กครับ
นี่ใครมาเล็กๆโอเค
แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป
ใส่ตรงร่องนะ
ใส่ให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ถ้าไม่เข้าก็ตบได้นะตบให้มันเข้ากันไป ปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
ปึ๊บ
ดีเจรีบมาช่วยแผนกนี้เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงพิซซ่า
เดี๋ยวพิซซ่าโอเค bro
ที่ยืนทำไปด้วยแล้วก็รอพิซซ่า
โอเค bro
โอเค ใส่เข้าไปใส่น็อต
โอเค ใส่น็อตครับ มีคนเร่งรีบเราแล้วครับผม เร่งรีบแล้วนี่ใส่น็อต stop ก่อนนะ
ครับ
action โอเค
เรียบร้อยครับนี่
เรียบร้อยนี
ครับผม
่
นี่เลยครับพี่ป๊อปออกในนี้กับผมนี่ครับนี่ดูนี่ครับ
เต็มไปหมดเลย
เอาไว้แขวนจักรยานมันได้สองทางนี่มีลง
ไม่อันนี้มีขายป่ะ
นี่ลง YouTube ลง YouTube
อ๋ออันนี้ขายกันเลยตามมาคุณผู้ชม
ลองหยุด ตามมาครับ
ตามมาเลยครับ
เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่
นี่ครับเราจะวางอย่างนี้ครับ
แจ๋ว
ไม่ทำไง
นี่
เฮ้ยพอเราจะซ่อมพอเราจะเช็คเกียร์ทำไงนะพี่
อ๋อจะเช็คเกียร์เหรอครับเราวางแนวนี้ครับวางแนวนี้
นี่แขวน
นี่ครับ
กับตัวนี้พอดีเลย ปึ๊บ
นี่ มันก็จะยกล้อลอยนิดนึงแล้วเราสามารถ เซตเกียร์เซตเบรกได้เลย
เช็คเกียร์
นี่เลยครับ
ถือว่าแก๋ว
ได้สองมุม หัวจิ๋วครับ